เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันอาทิตย์ที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงินช่วงนี้มีรายได้เข้ามา ถูกเบียดเบียนเรื่องค่าใช้จ่ายไม่ใช่น้อย เรื่องของการงาน การงานตอนนี้งานยุ่งหัวฟู มีเรื่องจุกจิกกวนใจต้องแก้ไขตลอด เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักสถานการณ์ความรักดีมาก ส่วนคนโสดดวงดีมีเกณฑ์ที่มีคนดีๆเข้ามาพักใจสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินช่วงนี้ตัดสินใจด้านการเงินของคุณอาจจะได้ผลดี ควรวางแผนการเงินเก็บเงินให้ดี เรื่องของการงาน การงานช่วงนี้ หากรอโชคลาภต้องรอไปก่อน ทำงานเก็บเงินดีกว่า ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคบ้าง แต่สุดท้ายก็สามารถที่จะทำให้สำเร็จได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ถึงแม้ว่าจะขัดแย้งกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้าง แต่สุดท้ายก็ลงตัว ส่วนคนโสดความรักของคุณเข้ามาแล้วสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงิน ช่วงนี้คนเกิดวันอังคารการเงิน ควรจะออมเงินเอาไว้บ้างจะดีที่สุด เรื่องของการงานบอกได้เลยว่าเหนื่อยท้อ แต่สุดท้ายก็ต้องทนกับความลำบากและเหนื่อยล้า เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ครองรักกันไปยาวนาน เพราะต่างคนต่างเข้าใจกัน ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรัก แต่นานๆจะมีคนเข้ามาสักทีสำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงินหากช่วงนี้มีงานประจำทำก็ไม่สามารถเพียงพอกับค่าใช้จ่าย ขอแนะนำให้หางานเสริมทำด้วย เรื่องของการงานตอนนี้การงานของคุณดีมาก แม้ว่าคุณจะยังเหนื่อยท้อแค่ไหน ผลจากความภาคเพียรจะทำให้คุณประสบความสำเร็จแบบคุณตั้งใจเอาไว้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่ ต่างคนต่างรักกันมากแทบไม่ได้เอ่ยปากคำว่ารักออกกันเลย ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบคนดีบอกได้เลยว่ารีบคว้าโอกาสนี้ไว้สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินมีเกณฑ์ได้ลาภจากงานหลักเพียงอย่างเดียว ส่วนงานอื่นๆต้องรอไปก่อน เรื่องของการงานช่วงนี้ทำใจไว้ได้เลย เพราะต้องเหนื่อยและจุกจิกกวนใจปวดหัวเล็กๆน้อยๆไม่ขาดสายแต่สุดท้ายคุณก็สามารถผ่านไปได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่ คนรักมีอุปสรรคมากมายมาทดสอบ สุดท้ายแล้วก็สามารถผ่านไปได้เช่นเดียวกัน ส่วนคนโสดหากอยากจะสมหวังบอกได้เลยว่าลดสเปคลงมาสักหน่อยสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินตอนนี้มีเงินมีทองเข้ามามากมายจับจ่ายใช้สอยก็มีเงินออกมากมายเช่นเดียวกัน ควรระวังไว้หน่อย เรื่องของการงานตอนนี้ฝ่าฟันอุปสรรคผ่าด่านงานเยอะงานมาก แล้วก็สุดท้ายขอให้คุณอดทน เพราะชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี พัฒนาความรักไปเรื่อยๆ ช้าๆ แต่มั่นคง ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักแท้ทำให้หัวใจกระชุ่มกระชวยในเร็ววันนี้ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินช่วงนี้กระเป๋าของคุณเงินเข้าสะพัดออกสะพัดเช่นเดียวกัน เรื่องของการงานช่วงนี้คุณจะเหนื่อยหน่อยแต่สุดท้ายก็สามารถผ่านอุปสรรคเข้าไปได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักทะเลาะกันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้างแต่สุดท้ายก็ยังอยู่ด้วยกันส่วนคนโสดเหงาๆกันยาวๆไปเลยเพราะยังไม่มีใครเข้ามาเลยดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ